ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในช่วงสงครามอินโดจีน เนื่องจากขณะนั้น หลวงพ่ออายุเพียง ห้าสิบห้า ปี ถือว่าเป็นพระหนุ่ม ท่านเลยไม่กล้าแจก เกรงคำครหาว่าจะตั้งตนเป็นเกจิ ต่อมาได้เริ่มแจกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แล้วแจกครั้งใหญ่ในงานฉลองอายุ หกสิบ ปีของหลวงพ่อในปีเดียวกัน ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินครึ่งองค์ ด้านหลังเป็นลายกระโหนกล้อมรอบ ด้านบนมีคำว่าหลวงพ่อเงิน ซึ่งไม่ได้ปั๊มติดมากับตัวเหรียญ แต่เป็นตัวตอก ภายหลังตรงใต้หูเหรียญว่าหลวงพ่อเงินไม่มีไม้เอก เข้าใจว่าช่างแกะคงลืมทำไม้เอก ตรงไปด้านหลังเหรียญเป็นยันต์ ณทรหดอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยยันสี่ตัว อุพุทโธยะ เป็นยันที่หลวงพ่อเงินท่านใช้ประจำ พระราชธรรมาภรณ์ หรือหลวงพ่อเงิน จันทสุวรรณโน วัดดอนยายหอม ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ท่านเป็นพระนักพัฒนา ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีเมตตาธรรมต่อประชาชนทั่วไป และหลวงพ่อเงิน ท่านยังเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างมาก ท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติอย่างงดงาม น่าเคารพเลื่อมใส สักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยก่อนงานพุทธาภิเษกพระเครื่องเกือบทุกครั้ง จะต้องมีรายชื่อท่านร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วย วัตถุมงคลหรือพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก พุทธคุณสูงทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด เปี่ยมไปด้วยเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่ง พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อ จึงถือเป็นของดีที่ควรสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันนั้นพระเครื่องของหลวงพ่อเงินนั้น สนนราคามีตั้งแต่หลักพันบาท จนถึงหลักล้านบาทเลยก็มีเหรียญหันข้างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อคราวหลวงพ่ออายุครบ แปดสิบ ปี ในวันที่ สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถือว่าเป็นแซยิกครั้งหนึ่งเช่นกัน ทางกรรมการวัดได้ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างพระขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อฉลองวาระนั้นไว้เป็นที่ระลึก โดยหลวงพ่อได้อนุญาตจัดสร้างออกมาเป็นสองแบบ คือ พระกิ่งชุดหนึ่ง และเหรียญปั๊มรูปเหมือนอีกชุดหนึ่ง เหรียญหันข้างหลวงพ่อเงิน ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ หูในตัว ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินหันข้าง ขอบเหรียญใหญ่และหนา มีตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อเงินแปดสิบอยู่ด้านล่าง ด้านบนมียันขอมอ่านว่า อสังวิสุโลปุสะภุพะ โดยนี่คือคาถามงคลเก้าที่ย่อมาแล้ว ด้านหลังเหรียญจะมีชุดยันนะทรหดอยู่ตรงกลาง ด้านล่างมีหนังสือแถวตรงว่าพระราชธรรมาภรณ์ และด้านล่างสุดเป็นหนังสือแถวโค้ง ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองห้าหนึ่งสาม คือวันที่ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นั่นเอง ในส่วนของพื้นด้านหลังจะมีจุดไข่ปลาจำนวนมาก การจัดสร้างมี หนึ่ง เนื้อทองคำจำนวน แปดร้อยหนึ่ง เหรียญ สอง เนื้อเงินจำนวน สองพันห้าร้อยสิบสาม เหรียญ สาม เนื้อนวะ ไม่แน่ชัด แต่มีจำนวนน้อยกว่าเนื้อเงิน สี่ เนื้อทองแดงรมดำจำนวน แปดหมื่นแปดสิบเอ็ด เหรียญ พุทธคุณเหรียญหลวงพ่อเงิน เด่นด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด และอยู่ยงคงกระพันชาตรี พระราชธรรมาภรณ์ หรือหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโน วัดดอนยายหอม ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า หลวงพ่อเงินท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ พัทธสีมาวัดดอนยายหอม มีพระประหลัดหวย เจ้าวาดวัดดอนยายหอมในขณะนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าจันทสุวรรณโน หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อเงินเป็นทั้งพระนักพัฒนา พระปฏิบัติ มีเมตตาต่อประชาชนทั่วไป และหลวงพ่อเงินท่านยังเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างมาก ท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติปฏิปทางดงามน่าเลื่อมใส สักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยก่อน งานพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องเกือบทุกครั้ง จะต้องมีรายชื่อหลวงพ่อท่านร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วย วัตถุมงคลหรือพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก พุทธคุณสูงทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และเปี่ยมไปด้วยเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่ง พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน จึงถือเป็นของดีที่ควรสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเงินท่านเริ่มอาพาธในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และได้ถึงแก่มรณภาพลงในวันที่ สิบสาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริอายุ หกสิบแปด ปี หกสิบหก พรรษา
ถ้าพูดถึงเหรียญที่มีประสบการณ์ด้านเหนียวแล้วก็ เหรียญจิกโกใหญ่ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนั้น ถือเป็นลำดับต้นๆในนครปฐมเลยทีเดียว ในสมัยก่อน เหรียญจิโก ถือเป็นเหรียญที่นิยมกันมาก ลองคิดดูกันเองว่า วัดพระงามสามารถรวบรวมรายได้จากการเปิดให้เช่าเหรียญจิโกหลวงพ่อเงิน อย่างเดียวกว่า แปดแสน บาท แล้วสมัยนั้นทำบุญเช่าหากันเหรียญละ สิบยี่สิบ บาท ลองคิดดูว่าคนต้องนิยมกันถึงขนาดไหน ถึงจะสามารถรวมเงินได้ถึงขนาดนี้ จนทุกวันนี้ประสบการณ์ด้านความเหนียวยังไม่เลือนหายไป ดูได้จากข่าวที่ลงหน้าหนังสือพิมพ์ ที่โดนจ่อยิงระยะเผาขนเข้ารูหู แต่ไม่เข้ากระสุนค้างอยู่ที่รูหู ในคอมีเหรียญจิกโกใหญ่เหรียญเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ว่าหลวงพ่อเงินท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน เหรียญจิกโกเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยเจ้าคุณราชโมลี แห่งวัดโพธาเตียน ซึ่งมีความสนิทสนมกับหลวงพ่อเงินมาก ได้เล็งเห็นว่าหลวงพ่อเงินนั้น ได้สร้างคุณูปการไว้มากมาย ให้แก่วัดดอนยายหอม โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ ศาลาการประเรียน โรงเรียนวัดดอนยายหอม โรงเรียนมัธยมศึกษาพ่อเงินวิทยาคม ทั้งยังอนามัย และโรงพักสายตรวจสภ.เมืองนครปฐม จุดพักสายตรวจดอนยายหอม ซึ่งแม้สิ่งเหล่านี้จะมากประโยชน์ หากแต่การดูแลรักษาให้ใช้งานได้ดี ย่อมสิ้นเปลืองทุนไม่ใช่น้อย และในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ต้นๆนั้น หลวงพ่อแช่มแห่งวัดดอนยายหอม ศิษย์เอก ก็ยังเป็นเพียงพระหนุ่มที่ไม่มีชื่อเสียง ท่านเจ้าคุณกลัวว่าเมื่อสิ้นหลวงพ่อเงินแล้ว ทางวัดจะขาดแคลนเงินทุนในการดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ จึงเสนอให้หลวงพ่อเงินตั้งมูลนิธิขึ้นมา พร้อมกันนี้ควรจัดสร้างเหรียญปั๊มขึ้นมาสักรุ่น เพื่อนำออกให้บูชาหาทุนตั้งมูลนิธิในคราวเดียวกันเลย ซึ่งหลวงพ่อเงินก็เห็นชอบด้วย ท่านเจ้าคุณจึงอาสารับเป็นแม่งานในการจัดสร้าง โดยให้นายช่างแห่งกองกระสาบ แกะแบบและปั๊มเหรียญกลมขึ้นมาสามขนาด คือ กลมเล็ก กลาง และใหญ่ โดยเมื่อกองกระสาบในฐานะโรงงานหลวง เป็นผู้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ จึงทำให้สวยงาม และทำให้เป็นที่นิยมกันมากนัก เหรียญจิกโกใหญ่ถูกแบ่งคร่าวๆออกเป็นสี่บล็อกด้วยกันคือ หนึ่ง บล็อกเต็ม หรือบล็อกที่ไม่มีตำหนิเลย สอง บล็อกวอขาด สาม บล็อกวอขาดนอขาด สี่ บล็อกนิยมสุด คือบล็อกนอแตก
เหรียญเสมาหกรอบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เหรียญหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโน หรือพระราชธรรมาภรณ์วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม รุ่นสี่ จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เนื่องในโอกาสที่หลวงพ่อเงินท่านมีอายุครบหกรอบ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปทรงเสมา หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินครึ่งองค์ ด้านข้างเป็นลายกนก ล้อมรอบ การจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้บล็อกด้านหน้าใช้บล็อกเดียวกันกับเหรียญรุ่นแรก ซึ่งบล็อกเริ่มเสื่อมจึงทำให้ปั๊มออกมาได้ไม่สวย ด้านหลังเป็นยันต์ณทรหดอยู่ตรงกลาง ล้อมด้วยยันสี่ตัว อุดพุทโธยะ มีข้อความว่าหลวงพ่อเงินอายุครบหกรอบ การจัดสร้างนั้นมีการจัดสร้างทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองแดงรมดำ จำนวนการจัดสร้างรวมกันโดยประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญ พระราชธรรมาภรณ์หรือหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนวัดดอนยายหอม ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ท่านเกิดในครอบครัวที่มีฐานะครอบครัวหนึ่งของบ้านดอนยายหอม บิดาท่านชื่อพรหม มารดาชื่อกอง ด้วงพูน ท่านเป็นบุตรคนที่สี่ในพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน ในวัยเด็กท่านอยู่ศึกษาวิชาความรู้กับพ่อพรหมบิดาของท่านเอง และตัวพ่อพรหมท่านมีความสามารถในการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ ทั้งผ้ายันต์ตัวอักขระ ต่อมาท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ พัทธสีมา วัดดอนยายหอม มีพระปลัดห่วย เจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมในขณะนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าจันทสุวรรณโน หลวงพ่อเงินท่านมรณภาพในวันที่ สิบสาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริอายุ แปดสิบหก ปี หกสิบหก พรรษา เหรียญกลมเล็กหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เพื่อแจกสมนาคุณแก่ผู้ที่บริจาคทรัพย์ สมทบทุนสร้างถาวรวัตถุต่างๆ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปกลม มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองเซนติเมตร ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเงิน มีตัวหนังสือล้อม ด้านบนเขียนว่า หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ด้านหลังเป็นอักขระยันต์ ส่วนบนเป็นตัวอุณาโลม ตรงกลางเป็นตัวมิ ด้านล่างเป็นตัวนะสองตัว และมีตัวเลข สองห้าหกศูนย์ หมายถึงปีพศที่จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ การจัดสร้างมีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองฝาบาท รวมทุกเนื้อจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ เหรียญกลมเล็กรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ถือเป็นเหรียญที่เล่นหากันแพงที่สุดในบรรดาเหรียญกลมเล็กทั้งหมดของหลวงพ่อเงิน พระราชธรรมาภรณ์ หรือหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโน วัดดอนยายหอม ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า หลวงพ่อเงินท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ พัทธสีมาวัดดอนยายหอม มีพระประหลัดหวย เจ้าวาดวัดดอนยายหอมในขณะนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าจันทสุวรรณโน หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อเงินเป็นทั้งพระนักพัฒนา พระปฏิบัติ มีเมตตาต่อประชาชนทั่วไป และหลวงพ่อเงินท่านยังเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างมาก ท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติปฏิปทางดงามน่าเลื่อมใส สักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยก่อน งานพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องเกือบทุกครั้ง จะต้องมีรายชื่อหลวงพ่อท่านร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วย วัตถุมงคลหรือพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก พุทธคุณสูงทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และเปี่ยมไปด้วยเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่ง พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน จึงถือเป็นของดีที่ควรสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเงินท่านเริ่มอาพาธในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และได้ถึงแก่มรณภาพลงในวันที่ สิบสาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริอายุ หกสิบแปด ปี หกสิบหก พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่